มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนคลับเฮลั่นค่ะ นิ้ง กุลสตรีออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะคะสำหรับอดีตนางเอกชื่อดัง นิ้ง กุลสตรี เข้ารักษาอาการป่วยด้วยโรคไขกระดูกบกพร่องนะคะ โดยตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ พบไวรัสแอบแฝงทำให้ต้องนอนโรงพยาบาลรักษาตัว และอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งนางเอกสาวใจสู้และออกมาอัปเดตอาการเป็นระยะระยะค่ะ ล่าสุดนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม คุณนิ้งกุลสตรีนะคะได้โพสต์แจ้งข่าวดีด้วยการโพสต์ภาพคู่สามีด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มริมทะเล พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ หลังจากพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านหลังที่สองแสนอบอุ่น นานถึงสองเดือนนะคะ ตอนนี้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้านนะคะ แต่ขับรถผ่านบ้านมาทะเลยังไงได้ก็ไม่รู้ค่ะ รู้สึกดีใจที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจของทุกคนที่ให้นิ้งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ รักรักกอดกอดแน่นแน่นหลังจากที่โพสต์ออกไปนะคะ ก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความดีใจกับสาวนิ้งจำนวนมากเลยค่ะ ทางทีมงานเองก็ขอให้สาวนิ้งเองสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ